โรงเรียนนาน้อย ผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยประกอบอาชีพเกษตร แต่ลูกๆนักเรียนแทบไม่ได้ความสำคัญนะครับในอาชีพเกษตร เพราะเขามองว่าอาชีพเกษตรเนี่ยเป็นอาชีพที่ลำบากนะครับรายได้น้อย และที่สำคัญคือไม่ได้รับการยกย่องจากสังคม แต่หารู้ไหมว่าภาคเกษตรเนี่ยเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจของประเทศ
โรงเรียนนาน้อย ตั้งอยู่ตำบลนาน้อย อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน มีพื้นที่เพาะปลูกร้อยละ 20 นาของเราจึงมีน้อย เหมือนกับชื่ออำเภอนาน้อยของเรานั่นเองค่ะ เกษตรกรส่วนใหญ่จึงทำไร่ข้าวโพดและสวนยางพาราอยู่บนภูเขา พื้นที่โครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตของโรงเรียน มีพื้นที่ทั้งหมด 300 ตารางวา แบ่งเป็นพื้นที่สำหรับสระกักเก็บน้ำ 150 ตารางวา และอีก 150 ตารางวา เป็นพื้นที่สำหรับเพาะปลูก โดยมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบเอียง ดินลูกรังสีแดง ดินไม่กักเก็บน้ำ ไม่มีอินทรีย์วัตถุ พื้นที่มีแสงแดดส่องถึงค่ะ
ครับผมในปี 2565 นะครับในการจัดการพื้นที่เนาะเราได้ทำการปรับพื้นที่นะครับให้เป็นขั้นบันไดนะครับ แล้วก็วางระบบน้ำนะครับ โดยแบ่งระบบจัดการน้ำเป็น 2 ระบบก็คือ ระบบน้ำสูบมาจากบ่อน้ำของโรงเรียนนะครับ ระบบบ่อบาดาลของโรงเรียนนะครับ เป็นระบบ 2 นะครับ โดยใช้แหล่งไฟจาก 2 ที่นะครับ ก็คือแหล่งไฟฟ้านะครับ แสงอาทิตย์นะครับ ส่วนระบบสูบจ่ายน้ำนะครับ จะเป็นใช้จากไฟฟ้านะครับของโรงเรียนนะครับ เชื่อมไปยังปั๊มน้ำนะครับ
ด้านกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนในรายวิชา วิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบ วิชา IS ระเบียบวิธีวิจัย และกิจกรรมชุมนุม ปี 2568 เราได้บูรณาการเพิ่มในรายวิชา STEM วิชา IPST Microbox และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับวิชาเศรษฐกิจพอเพียง และปีการศึกษา 2569 นะคะ เรามีแผนที่จะบูรณาการร่วมกับวิชาการงานอาชีพม 2 และวิชาเกษตรพอเพียงม 3 อีกด้วยค่ะ
การศึกษาปัญหาของโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปศึกษาปัญหาที่มีอยู่ในชุมชน ในโรงเรียน เพื่อหาแนวคิดและแรงบันดาลใจในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ พอแต่ละกลุ่มได้ปัญหาหรือแนวคิดที่จะทำโครงงานแล้ว ระหว่างที่นักเรียนลงมือศึกษาและแก้ปัญหาด้านการเกษตร คุณครูจะเป็นคนคอยสนับสนุนในด้านวัสดุอุปกรณ์ และให้คำปรึกษาตลอดการทำงานจนไปถึงการเขียนรายงานและนำเสนอข้อมูลค่ะ
กลุ่มของดิฉันได้ทำโครงงานถังหมักปุ๋ยที่สามารถปลูกผักบนถังได้ โดยเราได้ออกแบบถังหมักปุ๋ยให้มีการไหลเวียนอากาศได้ดี อากาศจะเคลื่อนที่จากการพาความร้อนที่ปลดปล่อยจากการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ รวมกับถ่านไบโอชา ซึ่งมีคุณสมบัติในการรักษาความชื้น และเพิ่มช่องว่างในกองปุ๋ย ซึ่งเป็นการย่อยสลายแบบใช้ออกซิเจน ลดการเกิดก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจก เห็นไหมล่ะคะว่า เพราะนาเรามีน้อย พื้นที่เรามีน้อย เราจึงจะต้องใช้พื้นที่ในการปลูกผักหมักปุ๋ยอย่างคุ้มค่าค่ะ
พวกเราได้จัดทำโครงงานโรงเรือนระบบอัลตร้าอควาโพนิกซึ่งเป็นเกษตรแนวตั้งนะครับ โดยใช้หลักการอควาโพนิกก็คือข้างล่างเลี้ยงปลาข้างบนปลูกผักนะครับ โดยเราจะนำของเสียจากปลานะครับ เปลี่ยนให้เป็นสารอาหารให้กับพืช อีกทั้งเรายังมีระบบไฟ LED นะครับ เพื่อให้พืชนะครับได้สังเคราะห์แสงตลอดทั้งคืนนะครับ และระบบนี้นะครับเหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีใช้อย่างจำกัด
ในปีงบประมาณ 2569 นี้ โรงเรียนนาน้อยได้วางแผนที่จะยกระดับโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตดังนี้ 1. เราจะสร้างโรงเรือนคลุมบ่อวงจำนวน 30 บ่อ เพื่อให้นักเรียนได้ทดลองศึกษาเลี้ยงกุ้งหอย สาหร่าย แหนแดง และถำได้ 2. บูรณาการกับรายวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักเรียนได้นำเสนอโครงงานเป็นภาษาอังกฤษ ในกิจกรรมนาน้อยซิมโพเซียม 3. ร่วมมือกับมหาวิทยาลัย โดยการส่งโครงงานนักเรียนไปใช้เครื่องมือชั้นสูง ในห้องปฏิบัติการในมหาวิทยาลัย เพื่อยกระดับการทำโครงงานของนักเรียนสู่เวทีการแข่งขันที่สูงขึ้นได้
โรงเรียนนาน้อยได้เปิดโอกาสให้นักเรียนนำเสนอผลงานโครงงานวิทยาศาสตร์ ผ่านกิจกรรมที่เรียกว่านาน้อยซิมโพเซียมค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนจะได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แบ่งปันประสบการณ์ร่วมกัน นอกจากนี้นะคะ โรงเรียนก็มีการเผยแพร่ผลงานโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนในรูปแบบต่างๆ เช่น การเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน การเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และยังมีการต่อยอดบางโครงงานเข้าสู่เวทีการแข่งขัน เพื่อสร้างประสบการณ์อื่น ๆ นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียนด้วยค่ะ